ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดี วันที่ 12 เดือนที่ 10 ในหัวข้อเรื่อง การทรงเรียกสู่พระสิริและความล้ำเลิศ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 3 ฤทธิ์เดชของพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งแก่เราที่จำเป็นต่อชีวิตและต่อการดำเนินตามทางพระเจ้า โดยการรู้จักพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและความล้ำเลิศของพระองค์เอง พี่น้องคะ ข้อพระคัมภีร์ข้างบนกล่าวว่า พระเจ้าทรงเรียกเราให้ไปสู่พระสิริและความล้ำเลิศ นั่นหมายความว่าเราได้รับการทรงเรียกให้มีชีวิตที่มีเกียรติ ศักดิ์ศรีจากสวรรค์และความเป็นเลิศ ไม่ว่าคุณจะตกอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม ชีวิตของคุณคือชีวิตที่มีเกียรติ ศักดิ์ศรีและความล้ำเลิศ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า พี่น้องคะ ในฉบับ AMPC กล่าวว่า พระองค์ได้ทรงเรียกเราด้วย และมาสู่พระสิริและความล้ำเลิศ คุณธรรมของพระองค์เอง ชีวิตของคุณไม่ควรมีธรรมดาอีกต่อไป เพราะความล้ำเลิศกำลังทำงานอยู่ในตัวคุณ อัครทูตเปาโลกล่าวว่า เราหนุนใจคุณ เราปลอบใจคุณ และเราคอยกระตุ้นให้คุณดำเนินชีวิตอย่างที่พอพระทัยพระเจ้า ผู้ทรงเรียกคุณให้มีส่วนร่วมในราชอาณาจักร และพระสิริของพระองค์ 1 เทสะโลนิกาบทที่ 2 ข้อที่ 12 ฉบับ GNB ชีวิตที่พระองค์ได้ประทานให้แก่เราช่างดีจริงๆ คุณจะดำเนินชีวิตธรรมดาธรรมดาได้อย่างไร ในเมื่อคุณได้รับการทรงเรียกเข้าสู่พระสิริและความล้ำเลิศ พี่น้องคะ ไม่สำคัญว่าโลกนี้จะมืดมนและวุ่นวายเพียงใด เพราะว่าการเดินทางในชีวิตของคุณมีทิศทางเดียวเท่านั้น นั่นคือขึ้นไปข้างบนและก้าวไปข้างหน้า คุณไม่ใช่ของโลกนี้ เส้นทางของคุณแตกต่าง เป็นเส้นทางแห่งพระสิริและความล้ำเลิศ ความเจริญรุ่งเรือง และความสำเร็จ สันติสุข และความชื่นชมยินดี ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ชีวิตของฉันอยู่เพื่อพระสิริของพระเจ้า และวันนี้ฉันประสบกับความดีงาม และพระเมตตาของพระองค์ ชีวิตของฉันเป็นชีวิตแห่งเกียรติยศ ความล้ำเลิศ คำสรรเสริญ พระสิริ และการขอบพระคุณต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลา ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า ไม่สำคัญว่าโลกนี้จะมืดมนและวุ่นวายเพียงใด เพราะว่าการเดินทางในชีวิตของคุณนั้น มีทิศทางเดียวเท่านั้นค่ะ นั่นคือขึ้นไปข้างบนและก้าวไปข้างหน้า คุณไม่ใช่ของโลกนี้ เส้นทางของคุณนั้นแตกต่าง เป็นเส้นทางแห่งพระสิริและความล้ำเลิศ ความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จ สันติสุขและความชื่นชมยินดีค่ะ จงตระหนักรู้สิ่งนี้ในชีวิตของคุณทุกวันนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์